เหมือนว่าตรงนี้จะเป็นสถานที่ช้อปปิ้งจริงๆเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนตรงหน้าของเรามีแต่แบรนด์หรูๆทั้งนั้นเลยค่ะ เพื่อนๆค่ะ ตอนนี้เพชรยืนอยู่กลางฮอลล์ล็อบบี้ของแกรนด์แปซิฟิกอินโดนีเซียค่ะ Look at this ว้าว
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again.
โอ้จะไปอีก
It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind.
ตายมา หลาย ที่
And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as
ตอนนี้เราก็เจอสิ่งที่ต้องซื้อแล้วค่ะ ช้อน ช้อนที่บ้านยิ่งกินยิ่งหาย <laughs> นี้บันไดเลื่อนข้างหน้าของเราแบบว่ายาวมาก เพื่อนๆค่ะ ด้านหลังของเพชรนี่แหละค่ะ เป็นจุดที่สวยที่สุดในห้างแห่งนี้
Pacific Place Jakarta ตั้งอยู่ใจกลางเมืองย่านธุรกิจ Sudirman เอส ซี บี ดี เพื่อนๆค่ะ ตอนนี้เพชรกำลังขึ้นไปบนชั้นดาดฟ้าค่ะ เป็นชั้นที่มีร้านอาหารมากมายตั้งรวมกันอยู่ที่นี่
ชั้นบนสุดค่ะ
ห้าง Pacific Place Jakarta เป็นห้างสรรพสินค้าที่สร้างมาตรฐานระดับ High-End สร้างมาตรฐานการออกแบบรวมทั้งความบันเทิงต่างๆไว้ที่นี่
และสุดยอดมากค่ะ
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Satu satu orang window window outside. Terima kasih. Terima kasih. Saya mau
Jus
jus nanas
nanas. Ya,
satu.
yuk satu.
ตอนนี้น้ำสับปะรดก็มาเสิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ภาษาอินโดนีเซีย Jus nanas เดี๋ยวมาดูรสชาติกันว่าเป็นยังไงอืม หวานนะ หวาน จานที่สองก็มาแล้วค่ะ เป็นหู หูหมู โอ้โห นี่เป็นครั้งแรกที่จะได้กินหูหมูในจาการ์ตาอินโดนีเซียนะ มาคำแรกค่ะ หืม
มีความกรุบความเค็มความหวาน
เพื่อนคะอาหารที่นี่อร่อยแล้วนะคะ แต่วิวที่นี่ถือว่าสุดยอดเลยค่ะ ว้าว นี่คือ เอส ซี บี ดี นะคะ โซนข้าง Electric Mall แนะนำค่ะให้มาร้านนี้ นี้เพชรอยู่ชั้นสูงสุดของห้างนี้เลยนะคะ ด้านล่างก็คือนี่เลย โซนน้ำค่ะ เป็นร้านอาหารก็ตกแต่งแบบว่าเอาอวกาศมากเลย หน้าตาเหมือนสะพานที่เพชรเคยไปนะคะ ตรงซีดีแมน โอ้ มีร้านอาหารเยอะเลยค่ะแถวนี้
Pacific Place Jakarta ได้ก่อตั้งแล้วเสร็จเมื่อปี สองพันเจ็ด และเมื่อ ห้า ปีที่แล้วได้รับการยกย่องว่าเป็นสถานที่ hang out อย่างมีระดับของจาการ์ตาตอนใต้
เสียง ตอนนี้มาอยู่หน้าร้านอาหารออสเตรเลียไก่นะคะ เหมือนจะเน้นเรื่องพิซซ่า เข้าไปดูกันค่ะ มาการิต้าร้อยสิบโอ้ราคาดี ร้านอาหารคนเยอะมาก โอ้โห คนเยอะ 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 แน่นแน่น Terima kasih เดี๋ยวมาลองชิมพิซซ่าร้านนี้กัน เป็นหมูนะ หน้าตาดีมาก ร้านนี้ขอแนะนำค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศร้านแบบว่าดีมากๆเลย
Classic Margarita.
Terima kasih. Halo. Terima kasih. ขอบคุณค่ะ โอ้โห เพื่อนเพื่อนหรูหราอลังการ ว้าว look at this. เพื่อนๆค่ะ ตอนนี้เพชรยืนอยู่ด้านนอกของ Pacific Place นะคะ โอ้โห ลิ้นพันเลยตอนนี้ สุดยอดมากเลยด้านนอกแบบวิวสวยงาม เอส ซี บี ดี นะคะ กลางเมืองของจาการ์ตาเลย แล้วต้นไม้ด้านนอกนี่ นี่คือจาการ์ตาสไตล์นะคะ ทำเมืองยังไงให้มีสีเขียว มีที่จอดจักรยาน แล้วก็ร้านอาหารทุกร้านจะเป็นสไตล์แบบว่ามีกระถางต้นไม้ มีความสีเขียว โอ้โห เอส ซี บี ดี จาการ์ตา ว้าว มุมตรงหน้านี่ค่ะเพื่อนๆ ร้านอะไร Cork and Screw โอ้โห น่านั่งมาก อยู่ตรงแยกเลยค่ะเพื่อนๆ ไปเข้าร้านนี้กัน Malam, malam. Selamat malam. Terima kasih. ขอบคุณค่ะ Terima kasih. Terima kasih ค่ะ ว้าว jogging ลูกทั่วละ บ๊ายบาย เพื่อนๆคะทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็คือ Pacific Jakarta เอส ซี บี ดี อินโดนีเซียค่ะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขและเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ